ไปใกล้ๆครับครับ
เบิ่งอาจารย์โทรมาอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยพอเนี่ยพอคราวที่แล้วบ่บ่ชัดครับขอขอเนี่ยพอเอ่ออวยพรให้ใหม่นะครับให้มันชัดๆครับเนี่ยพอ เสียงมันขาดๆครับ ครับครับ
วันนี้ เออ
บ่ได้บ่ได้ยินเสียงเนี่ยพอครับ
ความดำริของอาจารย์ที่ป
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ให้ เจดีย์วัดโนนพระแก้วเจดีย์แม่ของ-คงคานี้สำเร็จโดยเร็วพลันรวมทั้งความมุ่งมั่นปรารถนาบ่ให้มีอุปสรรคบ่ให้ค้างคาให้สดสวยงดงามเป็นที่พึ่งของชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสาธุแจ้งบ่
ครับมันมันนี่แจ้งแล้ว มันแจ้งเอาเอาไหมเอาไหมครับวันนี้แจ้งแล้ว
เพิ่นสิว่าอีกเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นย่างไปหาสัญญาณก่อนเท่านั้น
ครับครับครับได้ อยากได้อยากได้อยู่ครับ อยากได้อยู่ครับเนี่ยพอ ครับ ครับอยากได้ อ๋อครับครับ คราวที่แล้วเพิ่นเพิ่นส่งมาให้อยู่เนี่ยพอ
ตอนนั้นนะส่งไปเพิ่นนะเดี๋ยวให้ครูตุ้ยฝากให้
ครับครับ
ทำเด้ แพมเนาะ
ครับครับมาแพม
กำลังสิซุกให้ครูตุ้ยปิดให้ สาธุสาธุ งาม
เออเนี่ยเนี่ยพอเอ่อ พ่อให้ให้พรให้ให้ให้งานเทเสาแล้วไวๆนะเนี่ยพอ
เออ ให้งานนี้ทะลุโปร่งสำเร็จไปด้วย ดี มีคุณภาพเจริญรุ่งเรืองสวยงามแล้วก็ ให้อันใดก็ทะลุโปร่ง ผู้มีคนลำบากมีแต่ความสุขสบายเจริญรุ่งเรืองสมดังอาจารย์ปรารถนา เอาไว้ประกาศไว้เถิด
สาธุ
เจดีย์วัดโนนพระแก้วเจดีย์แม่ของ-คงคานี่สำเร็จโดยเร็วพลันรวมทั้งความมุ่งมั่นปรารถนาบ่ให้มีอุปสรรคบ่ให้ค้างคาให้สดสวยงดงามเป็นที่พึ่งของชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดแต่ ให้งานนี้ทะลุปรุโปร่งสำเร็จไปด้วย ดี มีคุณภาพเจริญรุ่งเรืองสวยงามแล้วก็ ให้อันใดก็ลูกผู้ ผู้มีความลำบากมีแต่ความสุขสบายเจริญรุ่งเรืองสมดังอาจารย์ปรารถนา เอาไว้ประกาศด้วยเถิด